สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องว่าถ้าจะทำชีวิตให้มั่งคั่งเราต้องกลับไปสำรวจว่าอะไรคือทรัพย์สินอะไรคือหนี้สิน
ทรัพย์สินอะไรคือหนี้สิน
ซึ่งเอก็กลับไปสำรวจเรียบร้อยแล้วที่บ้านที่บ้านเลย
ที่บ้าน
เริ่มแรกเลยสำรวจเมียก่อนเลยว่าเป็นทรัพย์สินหรือว่าหนี้สิน
เมียก็ต้องเป็นทรัพย์สินสิ
ตรงเป็นทรัพย์สินนะ
ทรัพย์สิน
เอว่าลักษณะมันจะเป็นหนี้สินนะพี่นะ ไหนจะ
อืม
ไหนจะค่าบำรุงรักษาเครื่องประทินเครื่องประทินโฉมเครื่องสำอางอะไรเยอะแยะไปหมด
บำรุงอะไร
แล้วไม่รู้ขายแล้วจะได้กำไรหรือเปล่า
ขายได้เลยเหรอ
<laughs> ขายไม่ได้ไม่มีคนซื้ออีก
ห้ามขายคนไม่ใช่ของเออ
เออ ทีนี้แล้วยังไงพี่ตาลเราจะนอกจากรู้ว่าอะไรเป็นทรัพย์สินอะไรเป็นหนี้สินแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะลงทุน
อืมเราควรจะดูยังไงใช่ไหม
เรา ควรจะดูยังไงพี่
ง่ายๆสุดเลยนะคะเวลาเราจะเลือกลงทุนในทรัพย์สินเนี่ยให้เปรียบเสมือนเราเลือกคู่ชีวิต
เหมือนคู่ชีวิต
การที่ก่อนที่เราจะตกลง ร่วมหอลงลงกับใครเนี่ยเราก็ต้องดูเขาเป็นอย่างดีใช่ไหม
ครับ
เอก็ต้องเลือกดูแล้วเป็นอย่างดีเรียนรู้นิสัยใจคอกันดูว่าเป็นลูกใครมาจากไหนพ่อแม่ญาติพี่น้องนิสัยเป็นยังไง
ครับ
ข้อดีข้อเสียเหวี่ยงวีนไหม
อ่า
หรือว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนตรงกับจริตเราหรือเปล่า ไปกับด้วยด้วยกันกับเราได้ไหม
ครับ
พอเราเลือกเสร็จแล้วอย่างนั้นเราเรามั่นใจเราถึงจะเลือกแต่งงานกับคนนั้นใช่ไหมหรือว่าจับฉลากได้
อืมใช่ คือวันนั้นฝนตกพรำๆเมาแล้วตื่นมาอีกทีได้มาคนนี้เลย
ว่าคุณก็จะหายกลับไปชีวิตหาไม่แน่เลย
<laughs> ล้อเล่นครับ
ตายแน่
จริงๆคนนี้นี่ใบคนนี้หมายถึงภรรยานะครับก็สิบสามปีแล้วพี่อยู่มาก็ศึกษากันมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะ
โอ้โห
แล้วตอน
เป็นพ่อบ้านที่ดีสามีที่ดีมาก
ตอนพี่ตาลล่ะพี่ตาลเช็คยังไงสามีอ่ะ
เพราะตอนพี่เลือกคู่เหรอคะ
เลือกคู่ใช่
ง่ายสุดเลย พี่บอกไปแล้วใช่ไหมว่าก่อนที่เราจะเลือกอะไรลงทุนอะไรเราต้องดูทรัพย์สินกับหนี้สินใช่ไหม
อย่าบอกนะเอามาเช็คเรื่องสามีด้วย
สามีก็เช็คเหมือนกันว่าก่อนจะแต่งงานกับสามีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราแต่งมาเราจะได้ได้หนี้สินมาด้วยหรือเปล่า <laughs> หรือได้ทรัพย์สินมาไม่ได้เลือกคนรวยนะ
ครับ
แต่เราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันดีใช่ไหมอย่างน้อยไม่ต้องมีหนี้สินมาเลือกยังไงรู้ไหมครับง่ายๆสาวๆไปใช้ได้เลย
อ่า
เช็คเครดิตบูโรเลยครับ
เครดิตบูโรเลยเหรอพี่
เครดิตบูโรเลยง่ายสุดคิดไม่ถึงใช่ไหม
คิดไม่ถึง
ตกลงว่าเขาดีใจแล้วเสียใจแน่แล้วตึง
เขารู้ไหมทุกวันนี้เขารู้ไหมเนี่ยว่าเราเช็คเครดิตบูโรเขา
ก็จะรู้เทปนี้แหละ เขารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่า
ครับ
ถ้าจะคบกันนะโอเคนิสัยผ่านสามสี่ก่อนจะแต่งงานเนี่ยขออย่างเดียว เช็คบูโรก่อนได้ไหม
เช็คเครดิตบูโรก่อน
อืมเดี๋ยวนี้ความรักมันก็รักแหละแต่ว่ารักแล้วมันก็ต้องยืนยาวใช่ไหมคือมันหมดสมัยกัดก้อนเกลือกินละเราก็ต้องดูว่า
ครับ
มาตัวเปล่าโอเคไปช่วยกันสร้างได้ไหมมันได้แต่ว่ามันต้องไม่มีหนี้สินดังนั้นเนี่ยเอาไปใช้ได้นะมุกนี้สาวๆนะเช็คบูโรก่อนนะคะก่อนจะตัดสินเลือกคู่
แน่นอนมากเลยเช็คเครดิตบูโร
เหมือนกันใช่กับการลงทุนไง
ครับ
ว่าก่อนที่เราจะลงทุนในทรัพย์สินอะไรนั้นน่ะเราก็ต้องศึกษาข้อมูลทรัพย์นั้นให้ละเอียดลึกซึ้งเข้าใจธรรมชาติของมันว่ามันมีข้อดีอะไรมีข้อเสียยังไง
ครับ
เข้ากับจริตของเราไหมเพื่อที่เราลงทุนแล้วเนี่ยมันคือการลงทุนระยะยาว
อืม เหมือนว่าเอสมมติว่าเออยากลงทุนเรื่องที่ดิน
ครับ
อย่างเงี้ยเอต้องต้องทำยังไงอะต้องศึกษามัน
ก็ต้องรู้ว่า
ต้องทำไงธรรมชาติของมัน
ที่ดินเนี่ยมันมีข้อดีคืออะไรคือข้อดีของมันก็คือว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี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 ใช่ไหม
ครับ
คือนี่ข้อดีของมันแต่ข้อเสียมันก็คือว่ามันเป็นทรัพย์ที่ซื้อยากขายยากนั่นเราเรียกว่าสภาพคล่องมันต่ำ
อืม สภาพคล่องต่ำ
ใช่ดังนั้นก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินเก็บเยอะๆสภาพคล่องดีๆ
อ๋อ ครับซึ่งสมมติว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเอเก็บเงินมาได้ห้าแสนบาทเอาจะไปลงที่ดินเลยอย่างเงี้ย
ปังหมดเลย
ขายไม่ออก
ขายไม่ออกเวลาฉุกเฉินจะใช้เงิน
และ ไม่ได้
ไม่ได้ก็
ขายไม่ได้ก็ไม่มีสภาพคล่อง
ไม่มีสภาพคล่องเพราะเผลอต้องได้ขายขาดทุน
ครับ
ซื้อมาห้าแสนไม่เป็นไรเดือดร้อนเงินขายสามแสนอย่างเงี้ย
จำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ยนะพี่น้อง
จำเป็นต้องใช้อันนี้ก็คือเกิดจากที่เราไม่รู้ว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไรแล้วจริตของเราคืออะไร
อืม ครับ ครับ
ให้จำง่ายๆว่าการที่จะลงทุนในทรัพย์สินให้สำเร็จเปรียบเสมือนการเลือกคู่
อืม
ดูให้ดีดูให้ลึกดูให้เข้าใจให้ละเอียดถ่องแท้แล้วค่อยตัดสินใจเสร็จแล้วก็จะทำให้เราก็จะอยู่ด้วยกันยาวนั้นการลงทุนก็ทำให้มีมั่งคั่งมีกำไรแล้วก็ไม่มีคำว่าเสี่ยง
ครับ ครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้ที่สาวๆได้ไปแน่นอนก่อนจะมีแฟนก่อนจะเลือกคู่ชีวิตเช็คเครดิตบูโรก่อน
เช็คบูโร ความลับไม่เคยบอกใครเลยนะเนี่ย
โอเค เพราะฉะนั้นก็คือว่าเวลาที่เราจะลงทุนอะไรให้งอกเงยก็คือต้องศึกษาธรรมชาติของทรัพย์สินนั้นนะ
ศึกษาธรรมชาติของทรัพย์นั้นที่เราจะลงทุนว่ามันเป็นยังไงรู้ลึกรู้จริงรอบคอบมั่งคั่งแน่นอน
มั่งคั่ง โอเคขอบคุณพี่ดามากครับวันนี้ครับ
ดาครับ
สวัสดีครับ